ง่ายฉะนั้นถ้าเขารู้อาจารย์อยากเชื่อว่าเขาต้องประกาศเขาจะไม่เก็บกับตัวเองแต่สาเหตุที่เขายังไม่ได้ประกาศอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่รู้หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะประกาศเนี่ย I don't know ต้องไปถามเขาเองแต่อาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าถ้าใครรู้ว่าสภาวะเนี่ยสมาธิเนี่ยที่มันสงบตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งของการซาโตรินะทั้งหมดนี้มันเป็นแค่ขั้นตอนของการซาโตริเท่านั้นน่ะมรรคผลอันนี้คือสิ่งที่ยูวาลมีคือความสงบคือภาวนามยปัญญาคือวิปัสสนาญาณมรรคผลเขาทำสมาธิเขาเลยเกิดผลแต่นิพพานยังไม่เกิดเห็นไหมพระเจ้าเนี่ยชัดเจนมากเลยคำสอนของท่านเป็นเรื่องที่เป็นมรรคผลนิพพานมัน3อย่างที่จริงผลเนี่ยมีมรรคมีผลมันต้องจบแล้วอะแต่ทำไมไม่จบเพราะมันยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งจะต้องมีการซาโตริอีกขั้นตอนหนึ่งการซาโตริในขั้นตอนนี้ก็คือซาโตริที่รู้ว่าอ๋อความสงบอันนี้คือนิพพานซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เกิดกับอาจารย์เนี่ยเมื่อปีนั้นน่ะ 1997 น่ะหลังจากที่คุณแม่เสียมันเป็นเรื่องของ self satori self enlightening ที่รู้เองฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเอาปัญญาในส่วนนี้เนี่ยมาแจกจ่ายพอรู้แล้วเนี่ยมันอลังการมากมันมโหฬารมันอลังการมาก โอ้ โหคือจะต้องบอกว่าตื่นเต้นด้วยภาษาชาวโลกแต่ข้างในมันไม่มีอะไรตื่นเต้นไม่มีอะไรเหวอหวาเข้าใจไหมแต่ในตัวความรู้อ่ะมันน่าตื่นเต้นมากอาจารย์ถึงบอกว่าถึงพูดในหนังสือเรื่องอวดอุตริว่ามันเหมือนกับพระอาทิตย์10ดวงที่มันแจ้งอยู่ข้างในเลยสว่างโล่ง Oh my God I know it ตรงนี้อ่ะมันเป็นการปลดล็อกที่มันยิ่งใหญ่ที่มันมหาศาลมากที่เราทนไม่ได้หรอกที่จะเก็บตัวเองเราต้องป่าวประกาศว่านี่แหละนี่แหละนี่แหละง่ายๆตรงนี้นี่แหละคือนิพพานแล้วฉะนั้นคุณเห็นไหมคะเนี่ยมรรคผลนิพพานจำเป็นจะต้องเป็น3ขั้นตอนฉะนั้นปฏิบัติสติปัฏฐานไปเพื่อให้เกิดผลผลนั้นคือวิมุตติสุขผลนั้นก็คือความสงบแต่ความสงบอันนี้เนี่ยก็ยังขาดปัญญาที่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นนิพพานฉะนั้นมันตรงนี้มันมีอีกขั้นตอนหนึ่งซึ่งมันเป็นกลไกของธรรมชาติยังไง I don't know เราก็เรียกว่าพูดไปตามสิ่งที่ได้เกิดกับตัวเองเนี่ยคือพูดไปตามที่มันเป็นจริงๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะผิดก็ได้คือ back up เนี่ยก็คือคำสอนของพระศาสดาของเราซึ่งเราสามารถเนี่ยเอา format ของท่านเนี่ยมาอธิบายให้มันลงตัวได้มาประสานได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็เท่ากับเป็นการพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราพบเนี่ยมันใช่ตามที่เนี่ยท่านบอกมันใช่ตามที่ท่านบอกแล้วก็โดยสภาวะในตัวมันเองก็บอกว่าใช่อีกเช่นกันฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละอาจารย์จึงมีความกล้าที่จะพูดออกมาเนี่ยแบบตรงๆฉะนั้นตรงนี้เนี่ยขอให้ทุกคนนะคะมีความอดทนฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับมาพูดเรื่องของยูวาล ฮารารีเนี่ยใหม่